ครับ อันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ Daylight ครับผม เดี๋ยวผมจะมาเปิดเป็นไฟส่องสว่างกลางคืนให้ดูนะครับ ครับ วิธีเปิดไฟส่องสว่างตอนกลางคืนให้กดปุ่มโหมดนะครับ ครับ หลังจากที่เรากดปุ่มโหมด เห็นไหมครับ ไฟ Daylight จะ drop ลงครับ แล้วก็ไฟต่ำก็จะเปิดขึ้นครับ จากนั้นไฟท้ายก็จะติดครับ โอเคครับ พอผมกดปุ่มอีกหนึ่งครั้ง ไฟสูงครับ ก็จะทำงานครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะกลับมาเป็นไฟ Daylight ครับ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเปิดเป็นไฟต่ำก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเทสไฟเลี้ยวให้ดูครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมเปิดโหมดไฟต่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเทสไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ เริ่มจากการเลี้ยวซ้ายครับ โอเค พอเราเลี้ยวซ้ายเสร็จ เราต้องการปิดไฟเลี้ยวซ้ายให้เรา กระตุกพวงมาลัยไปด้านขวานิดนึงครับ ไฟเลี้ยวซ้ายก็จะปิดครับ ครับ เดี๋ยวมาดูไฟท้ายกันบ้างนะครับ เบรกครับ ถอยครับ เดินหน้าครับ เบรกครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไฟเลี้ยวซ้ายกันนะครับ โอเคครับ ปิดไฟเลี้ยวซ้ายโดยการสะบัดพวงมาลัยไปด้านขวานิดนึงครับ โอเคครับ